ครับ สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคมนะครับ สำหรับเมื่อเช้านิเคอิก็ไปคนละประเทศเลยครับ ไม่ว่า ศูนย์ หรือ สอง หรือ หก ไปหมดเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยครับที่ลงหม้อไปเลยไม่หุ้นเช้าขี้เลหมดนะครับ ก็ลุ้นกันต่อบ่ายไปเบาๆแล้วกันนะครับ ถ้าถูกใจเลขที่ผมวางเชิญตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับสำหรับเปิดบ่ายผมทานตัวเปิดที่ เก้าสองเก้าห้าสาม นะครับ ใครได้เปิดตัวไหนคิดตัวนั้นแล้วกันนะครับ ผมได้ตัวนี้ผมคิดตัวนี้นะครับ เลขเหลือ เลขเหลือ สาม วันที่ผ่านมาเลขเหลือไม่ค่อยมาเลย เลขเหลือตัวเดียวเหลือวันนี้เหลือหกครับ เลขเหลือหก คิดหนักเหมือนกันนะว่าจะเอาอะไรเนี่ย เพราะว่าทะโดโถทีมไปทะโดโถทีมไปเมื่อเช้านะทะโดไปมากเลย เล่นเลขเหลือไหม ตัดสินใจครับ เล่นเลขเหลือครับ หกครับ บ่ายนี้ล่าหกครับ ล่าหกนะครับ แต่ที่อยากให้ฟังนะคือสองศุกร์ที่บัตรสองศุกร์ที่ผ่านมา ห้าศูนย์ศูนย์ห้า มาทั้งสองศุกร์นะครับ ระวัง ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ให้ดี แต่ส่วนตัวผมวันนี้ชอบหกครับ วิ่งบนรุ่นล่างหกครับ นะ วิ่งบนรุ่นล่างหกครับ ศูนย์หก เจ็ดหก ครับ แทบจะเป็นชุดเช้านะ ศูนย์หก เจ็ดหก หนึ่งหก หกหก นะครับ ขายไว้ทำไมหกเยอะจังก็ จะเก็บเปล่า สี่หกสามหก ครับ ได้สามคู่นะครับ ได้สามคู่ที่ผมชอบ แล้วก็เล็งๆไว้ สังเกตสองรอบที่ผ่านมา สิบ แต้ม ศูนย์ แต้ม เก้าหนึ่ง ครับ เก้าหนึ่ง หนึ่งหางครับ เก้าหนึ่ง หนึ่งหางครับ ไม่พิมพ์นะ ร้อยมาศูนย์ครับ ร้อยมาศูนย์ เนาะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ได้ ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์หกหก ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์สี่หก และ ศูนย์สามหก แล้วก็ ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ศูนย์หนึ่งเก้า ถ้าใครชอบเล่นศูนย์ ชอบเล่น ศูนย์ห้า ไปด้วยก็ใครกรณีใครชอบเล่นนะครับ ก็เอาศูนย์ไปมัดครับ เพื่อเล่นสามตัว นี่คือสัปดาห์นี้ได้ประมาณนี้ครับ ยังไงขอส่งท้ายขอให้ ขอให้มาแล้วกัน เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าปกติเขามาอย่างน้อยวันละหนึ่งรอบครับ เมื่อเช้าเขาไม่มาบ่ายอาจจะมาก็ได้ครับ มโนไว้ก่อนครับ โอเคครับ เจอกันที่สัปดาห์หน้าครับ สำหรับนิเคอิครับ สวัสดีครับ